ไปดูทางด้านของผอ.โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะโพสต์ข้อความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีที่อดีตบุคลากรอาวุโสนำรองเท้าที่ได้รับบริจาคไปขายให้แก่พยาบาลอ้างว่านำเงินเข้าสวัสดิการส่วนทางด้านของเพจ Rescue Variety ก็ได้ออกมาแฉพฤติกรรมของบุคลากรอาวุโสรายนี้อย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ จากกรณีที่เพจ Rescue Variety ออกมาโพสต์แฉบุคลากรอาวุโสของโรงพยาบาลรามาธิบดีนำรองเท้าที่ได้รับจากการบริจาคไปขายต่อแก่พยาบาลจนสังคมวิจารณ์สนั่นโดยอ้างขายเอาเงินเข้าสวัสดิการพยาบาลสุดท้ายสั่งหยุดจำหน่ายแล้วส่วนรองเท้าที่เหลืออยู่จะจัดสรรให้กับพยาบาลของคณะอย่างเป็นธรรมต่อไปซึ่งล่าสุดเพจดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉพฤติกรรมต่างๆของบุคลากรอาวุโสของโรงพยาบาลรามาธิบดีรายนี้อย่างต่อเนื่องทำให้ทราบว่าการนำรองเท้าพยาบาลที่ได้รับบริจาคมาประกาศขายในไลน์กลุ่มของพยาบาลไม่ได้ทำเป็นครั้งแรก ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะผ่านในเพจของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยได้ระบุข้อความว่าจากกรณีฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งเป็นหน่วยงานภายในของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้นำรองเท้าพยาบาลที่ได้รับจากการบริจาคไปจัดจำหน่ายให้บุคลากรทางการแพทย์โดยชี้แจงว่าเป็นการนำรายได้กลับมาเป็นสวัสดิการให้กับพยาบาลนั้นหลังได้รับทราบเรื่องดังกล่าวผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีรวมถึงผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลรู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและขออภัยผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคให้กับคณะด้วยผู้บริหารคณะไม่ได้นิ่งนอนใจได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นและขอเรียนยืนยันว่าคณะไม่มีนโยบายนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปจำหน่ายหรือหาประโยชน์โดยผิดวัตถุประสงค์แต่อย่างใดทางโรงพยาบาลได้จัดทำระบบการรับบริจาควัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์สินค้าอุปโภคบริโภคและทุนทรัพย์โดยมีการบันทึกข้อมูลตั้งแต่การรับบริจาคไปจนถึงการส่งต่อเพื่อการใช้งานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาค โรงพยาบาลรามาธิบดีตระหนักถึงน้ำใจของผู้บริจาคทุกท่านและที่ผ่านมาได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการที่โปร่งใสอย่างเต็มที่มาโดยตลอดส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีดังกล่าวคณะกำลังดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวอย่างละเอียดและจะสื่อสารให้สังคมทราบต่อไป ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการกำกับดูแลขอน้อมรับข้อกังวลและข้อเสนอแนะของทุกท่านที่มีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวและจะเร่งดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะเดียวกันนี้ขึ้นอีก